นี่นะคะได้แค่นี้เองนะคะ ตามคอนเซปต์ของสวนเรานะคะ ก็คือ ถ้าไม่เหลือกินนะคะ เหลือแบ่งปันเราจะไม่ขายนะคะ อันนี้เป็นวิธี เก็บรักษาถั่วพูนะคะ ให้สดนะคะ ให้สดน้องพรจะทำให้ดูนะคะ ก็พอเราล้าง ถั่วพูเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็มีใบตองนะคะ ใบตองนะคะ นี่นะคะ เอาใบตองนี่นะ ก็ พันให้ทั่วนะคะ พันให้ทั่วถั่วพูของเราเนาะ นี่นะคะ พันใบตองให้ทั่ว แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้านะคะ ผ้าที่เราชุบน้ำเปียกๆแบบนี้เลยนะคะ เปียกๆแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ห่ออีกทีหนึ่งนะคะ เปียกๆโดยให้น้ำแบบหยดติ๋งๆเลยนะคะ ห่ออีกชั้นหนึ่งนะคะ ห่ออีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นผ้าที่เราใช้ห่อผักประจำนะคะ มันไม่ได้สกปรกนะคะ ไม่ได้สกปรกนี่นะคะ แบบนี้นะคะ อีกผืนหนึ่งเนาะ แล้วก็ห่อซ้ำอีกผืนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรักษาความชื้นนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ปิดหัวปิดท้ายไว้นะคะ เดี๋ยวเพราะว่าอากาศเย็นเนาะ อากาศหนาว อากาศมันแห้งเนาะ เดี๋ยวไม่นานมันก็จะแห้ง แต่เราต้องคอย สเปรย์นะคะ ถ้ามันแห้งแล้วต้องสเปรย์ ผ้าเนี่ยให้เปียกอยู่เสมอนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาวางไว้กับภาชนะแบบนี้นะคะ โดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นการรักษาความชื้นให้ถั่วพูนะคะ มันจะสดอยู่อย่างนี้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ อันนี้เรื่องจริงเพราะวันเคยทำแล้วนะคะ ถ้าใส่ตู้เย็นนะ ถั่วพูมันจะดำนะคะ มันจะดำเพราะมันเจอความเย็นนะคะ แต่ถ้าทำแบบนี้ถั่วพูไม่ดำนะคะ จริงๆนะคะ ลองทำตามที่คุณพรแนะนำนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ถ้าใครไม่มีใบตองนะคะ ก็เอาใบอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใบพืชอื่นๆ ที่มันใบค่อนข้างใหญ่นะคะ เอามาหุ้มนะคะ หุ้มใบอะไรก็ได้ที่มีในบ้านนะคะ ที่ไม่ใช่ใบตองเนาะ แต่ถ้ามีใบตองจะดีมากนะทำแบบนี้เลยใบตองชั้นแรก แล้วก็หุ้มด้วยผ้าเปียกๆเลยชั้นหนึ่ง แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็หุ้มอีกนะคะ เพื่อรักษาความชื้นแบบเยอะๆนะคะ แล้วก็ ถ้ามันแห้งนะคะคอยสเปรย์นะคะ ก็ฉีดฟอกกี้นะคะ ฉีดฉีดฉีดนะคะ หรือเอาน้ำราดไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าแห้งนะคะ ห้ามผ้าแห้งนะคะ ผ้าต้องไม่แห้งนะ ต้องแบบนี้นะคะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะ เชื่อเหอะนะคะ รับรอง 100% นะคะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์จริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ดำด้วยนะคะ สดนะคะ โอเค บอกเคล็ดลับนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บถั่วพูนะคะ ถั่วพูก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็เก็บไปปรุงอาหารนะคะ ที่เหลือก็ถ้าวันนี้มันได้เยอะนะคะ ก็จะแบ่งให้แม่ค้านะคะ แบ่งขายเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าช้ากว่านี้มันแก่ไวมากเลยนะคะ เก็บวันเว้นวันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้กำลังดีนะคะ หรือเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเราเอาไปส่งแม่ค้านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะ ลูกแบบนี้จะเล็กเกินไปเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้ มันสูงมากเลย ค่อนข้างดกนะคะ โอ้ยสูงมาก นี่ก็เล็กเกินไปเนาะ อันนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยเก็บนะคะ พวกนี้ค่อยเก็บ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้มันยังเล็กอยู่เนาะ เอาไปเถอะ เล็กๆนะนี่ใหญ่มากแล้ว ถ้าเราไปขายนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ถ้าเราไปขายแม่ค้าไม่เอาเนาะ อันนี้เราต้องกินเอง มันไม่แก่นะคะ ลูกมันโตแค่นั้นเองนะ มันไม่แก่นะคะ อร่อยนะแบบนี้ จะมันๆนะคะ กินแล้วมันจะมีรสมันๆ ไม่แก่เนาะ อันนี้ก็ถ้าเก็บช้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เก็บช้าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เก็บไว้กินไม่เป็นไรเนาะ จริงๆเราเก็บทุกวันเลยนะคะ แต่ไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นเองเนาะ ไม่ได้ทำคลิป ก็กำลังดีเนาะ เนี่ยกำลังโอเคนะคะ เนี่ยก็ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ได้แค่นี้เองนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ตามคอนเซปต์ของสวนเรานะคะ ก็คือถ้าไม่เหลือกินนะคะ เหลือแบ่งปันเราจะไม่ขายนะคะ ได้แค่นี้เราก็เอาไปกินนะคะ จริงๆแล้วเก็บทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นเองเนาะ เพราะว่าถั่วพูเนี่ย มันเติบโตไวมากนะคะ บางทีก็วันเว้นวันนะคะ บางครั้งก็ทุกวันเลยนะคะ ต้องคอยเก็บไม่งั้นมันจะแก่ไวมากนะคะ แก่ไวมาก แล้วถ้าเป็นลูก ถ้ามันใหญ่ๆนะคะแม่ค้าเขาก็ไม่เอานะคะ ไม่เอาเขาจะเอาแบบเล็กๆนะคะ เล็กๆประมาณอย่างนี้นะคะ ก็เอาแบบนี้เนาะ แบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กินของเราเองนี่แหละนะคะ ปลูกกินเองนักเลงพอนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่มอบให้กันตลอดมานะคะ พบกับภรณ์ สายทิพย์ FC.TP ได้ใหม่นะคะ คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ